สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงศรีสมัย โชติวนิช ปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมฉลองวันดื่มนมโลกกับชาวจังหวัดชัยภูมิค่ะ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง มิถุนายนของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลก ปัจจุบันมากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลกได้ให้ความสำคัญและสนับสนุนการบริโภคนม คนไทยบริโภคนมเฉลี่ย สิบแปด ลิตรต่อคนต่อปี ในขณะที่ค่าเฉลี่ยทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ลิตรต่อคนต่อปี ดังนั้นจึงตั้งเป้าหมายที่จะเพิ่มการดื่มนมของคนไทยเป็น ยี่สิบห้า ลิตรต่อคนต่อปีในอีก ห้า ปีข้างหน้า เพราะน้ำนมมีสารอาหารครบ ห้า หมู่ ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิป้องกันโรค อีกทั้งยังช่วยสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับอาชีพการเลี้ยงโคนมของเกษตรกรไทยอีกด้วย สร้างความสุขเสริมภูมิคุ้มกัน ดื่มนมทุกวัน ดื่มได้ทุกวัย นมยิ่งดื่มยิ่งดี มาดื่มนมกันนะคะ